สวัสดีครับผม วันนี้พามาชมสวนยางนะครับผม ก็ชมการกรีดยางนะครับ กรีดยางยังไงให้ได้น้ำยางขายเร็วนะครับผม นี่ครับคือมีดแรกนะครับผมคืนแรกครึ่งกะลานะครับผม ว่ากรีดยังไงถึงได้น้ำยางขายเร็วนะครับผม การกรีดยางนะครับผมไม่ยุ่งยากนะครับผม ถ้าอยากได้น้ำยางขายเร็ว ให้เรากรีดวันเว้นวันนะครับผมหรือหนึ่งคืนหยุดคืนหนึ่งหนึ่งคืนหยุดคืนหนึ่งครับผม ก็ น้ำยางจะผลิตน้ำยางได้ดีกว่าแล้วก็จะได้น้ำหนักกว่าครับผม ปกติแล้วแถวบ้านผมเขาจะกรีด2คืนนะครับผม2คืนหยุดคืนหนึ่งนะครับผม แต่น้ำยางก็ออกไม่ได้คุณภาพนะครับผม อาจจะเป็นน้ำออกมาเยอะกว่าน้ำยางอีกนะครับผม นี่นะครับการกรีดยางง่ายๆครับผม ให้เรากรีด1คืนหยุด1คืน วันเว้นวันนะครับจะได้น้ำยางมาตรฐานกว่านะครับผม แล้วก็น้ำหนักก็จะได้เพิ่มด้วยนะครับผมการกรีดยาง นะครับผมนี่นะครับ มาดูกันนะครับผมกรีดอีก2คืนก็ได้ขายเลยนะครับผม เพราะว่าเรากรีด1คืนหยุดคืนหนึ่งนะครับ บรรยากาศที่สวนนะครับผม นี่นะครับผม มีดแรกนะครับผม เพิ่งกรีดเมื่อคืนนะครับผม นี่ครับมีดแรกครึ่งกะลานะครับผม ก็อีก2มีดก็ขายได้เลยนะครับผม น้ำยางจะออกดีเข้มข้นกว่า เราขีด2คืนหยุดคืนหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ น้ำยางจะเข้มข้นนะครับผมหยดตัวนี้หยดน้ำกรดไปแล้วนะครับผม หยดแล้วก็ข้นไปแล้วนะครับผม นี่ครับ คืนหนึ่งหยุดคืนหนึ่ง วันเว้นวันนะครับผม เพื่อนๆที่ทำสวนยางก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับผมการกรีดยาง ว่าแบบไหนจะได้น้ำยางเร็วและ มีประสิทธิภาพกว่านะครับผม นี่ครับผม ก็ความรู้เล็กๆน้อยๆบอกนะครับผม ศึกษามานะครับผมการกรีดยางต้องศึกษา ไม่ใช่ว่าเราจะกรีดอย่างเดียวนะครับผม ศึกษา ไปเรื่อยๆนะครับผม ทำยังไงจะได้น้ำยาง ได้น้ำหนักแล้วก็ มีน้ำหนักนะครับผม ก็ชมบรรยากาศสวนยางนะครับผม นี่นะครับผม ไหลดีทุกต้นนะครับผมเกือบครึ่งกะลาทุกต้นเลยนะครับผม อีก2มีดก็ น่าจะขายได้เลยนะครับผม นะครับผม ต้นยางมันได้พักด้วยนะครับผมถ้าเรากรีดวันเว้นวันนะครับผม นี่นะครับ ก็ไหลเท่าๆกันนะครับผมประสิทธิภาพได้เท่ากันนะครับผม ถ้าเรากรีด2คืนแล้วหยุดคืนหนึ่ง บางที บางคืนไม่ไหลเลยนะครับผมไหลนิดเดียว ทำให้เราเสียเวลาในการมากรีดนะครับผม นะครับ ทุกต้นก็จะออกสูสีกันหมดนะครับผมแค่มีดเดียวนะครับผม ต้นเล็กก็จะออกตามต้นนะครับผมต้นใหญ่ก็ออกเยอะนะครับผม นะครับผม ก็ไม่ยุ่งยากนะครับผมการกรีดยาง ให้เรากรีดวันเว้นวัน น้ำยางก็จะดีกว่านะครับผมเข้มข้นกว่านะครับผม นี่นะครับ ทุกต้นก็จะเท่ากันนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับ2มีดก็ขายได้นะครับผม อีก2มีดนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับผม ก็เกือบครึ่งกะลานะครับผมแค่มีดเดียว นี่นะครับ นี่ครับผม บรรยากาศบริเวณสวนยางนะครับผม นี่ครับ บางต้นก็ยังไหลอยู่นะครับผม ยังไม่หยุด บรรยากาศ วันนี้ก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมมาบอกเพื่อนๆนะครับผมชาวสวนยางทุกท่านนะครับผม ให้เอาไปลองใช้ดูนะครับผม ปกติแล้วแถวบ้านก็จะกรีด2คืนหยุดคืนหนึ่งนะครับผม ก็ผมทดลองมาศึกษามาเรื่อยๆนะครับผม ต้นใหญ่ก็จะออกเยอะตามต้นเหมือนกันนะครับผมนะครับผม นี่นะครับผม ได้น้ำยางดีกว่าครับผมวันเว้นวันนะครับผม นี่นะครับผมน้ำยางก็จะไหลดีนะครับผม บรรยากาศสวนยางครับผม ภาพจะสั่นหน่อยนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผม ก็จะไหลดีกว่าครับผม วันเว้นวันนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนต้นใหญ่นะครับผม น้ำยาง จะไหลดีกว่านะครับ นี่ครับผม บางต้นก็เกือบเต็มนะครับผม นี่นะครับผม ก็ภาพจะสั่นหน่อยนะครับผม พอดีไม่ได้เอา ขากันสั่นมานะครับผม นี่นะครับ ครับวันนี้ก็ผมฝากความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมบอกเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะครับผม เวลากรีดยางให้ลองเอาไปใช้ดูนะครับผมให้กรีดวันเว้นวันนะครับผม ได้น้ำยางมีประสิทธิภาพแล้วก็มีน้ำหนักนะครับผม วันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ